สัปดาห์นี้คนไทยยังอดทนอยู่หรือเปล่า
ครับก็ อันแรกเลยอันนี้ก็คืออยากรู้ว่าตอนนี้ในสถานการณ์มันแบบ อึมครึมมากเลยนะคือจะไปหน้าก็ไม่ไปจะถอยหลังก็ไม่ถอย นะครับนะคนก็เลยอึดอัดหรือเปล่าก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างคนไทยตอนนี้นะครับนะก็เลยเริ่มจากการถามว่าพอใจผลงานของแต่ละหน่วยงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่า คนพอใจผลงานของ <coughs> กระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับนะแต่ก็ยังมีคะแนนน้อยอยู่ดีในขณะที่คนพอใจกองทัพเนี่ยนะครับคะแนนอาจจะลดลงแต่ก็ยังสูงอยู่ คนพอใจมากอ่ะค่อนข้างพอใจของกองทัพเนี่ยรวมแล้ว87ก็ลดลงจากครั้งก่อนถึง 8%
อืม
นะครับนะอันนี้อาจจะเกิดจากคนรู้สึกอึดอัดทำไมกองทัพไม่ลุยสักทีนะตั้งแต่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วทั้งหลายเหล่านี้นะครับหนองยาป้องอะไรเนี่ยนะครับนะ คนอาจจะอึดอัดนะครับนะในขณะที่กระทรวงต่างประเทศแน่นอนช่วงหลังบทบาทดีตั้งแต่มีรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่นะครับก็ อยู่ในกลุ่มความพอใจเนี่ยอยู่ถึงประมาณ 49% บวกขึ้นมาถึง 24% นะครับไม่ค่อยพอใจก็มี
อืม
ครับ
48 ก็ลดลงถึง 25 ก็ถือว่าคะแนนสูสีกันระหว่างคน พอใจกับไม่พอใจถือว่ากระทรวงต่างประเทศตอนนี้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
รัฐบาล
อืม
นะครับก็ดีขึ้นนะครับนะบวกถึง 17% คนพอใจอยู่ในกลุ่มที่ประมาณ 35% อยู่ในกลุ่มไม่พอใจอยู่ 64% ก็ลดลงถึง 17% ถึงแม้ว่า ความพอใจจะเพิ่มขึ้นเนาะแต่ก็ยังคงอยู่ในแนวที่
อาจารย์สิงหานี่ก็คือยังอยู่ในสมัยของคุณอิงอยู่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับสมัยคุณอิงนะครับสมัยรองนายกสมัยนายกอุ๊งอิ๊งนะครับนะก็เอามา
อืม เพราะตอนนั้นมันก็เห็นชัดเนอะว่าในช่วงนั้นกองทัพค่อนข้างจะมีบทบาทแล้วก็คือ ดูจะไม่ค่อยฟังรัฐบาลเท่าไหร่อะตอนนั้นนะใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับนะแต่ตอนนี้ก็ผมว่าคะแนนที่ลงมาไม่ได้หรอกผมพอจะเดาได้คนก็อึดอัดว่าทำไมกองทัพ
อืม
ขยับช้าจังนะ
อืมอืม
บ้านหนองจานเนี่ยกว่าจะขยับไป เก็บเกี่ยวที่ดินคืนมาก็ใช้เวลารออยู่นั่นแหละ นะครับนะ
อืมอืมอืม
เรื่องอะไรทั้งหลายเรื่องคนก็รู้สึกอึดอัดกันนะครับนะแต่เอาเป็นว่าถือว่ายังไงกองทัพก็ยังคงเกรด A อยู่ดีนะครับนะส่วน
อืม
ครับ
กระทรวงต่างประเทศก็สอบผ่านแล้วรัฐบาลก็ยังไม่ผ่านแต่ก็ยังดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ
อืม
พอมาคำถามถัดมานะครับ
อืม
พี่โก้คุณสุปันยังอดทนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ผมทนอดนะอาจารย์ครับ
ส่วนตัวผมนะถ้าถามผมนะ ผมยังอดทนอยู่คือเราอะไปมองภาพเราไปมองภาพล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าทางเราจะมีความรู้สึกเฮ้ยเกาหลีเขามาแบบอึกทึกคึกโครมแล้วก็มันภาพคล้ายๆสมัยจีนเข้ามาลุยที่ฝั่งเมียนมาเนี่ย
ที่พม่า ใช
เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราบ้านชิดติดกันขนาดนี้เนี่ยเราคงทำแบบ
่
attack แรงๆแบบ
อืม
สองประเทศเขาทำเนี่ยมันคงไม่ง่ายแบบนั้นหรอก
นะครับนะทางก็เลยต้องถามว่าอดทนดูแค่ไหนนะครับว่าคนพบว่า คนไทยนะก็ยังมีความอดทนสูงเนี่ยอยู่ประมาณ 14% อดทนพอประมาณอีก40รวมแล้วก็ 55แสดงว่าคนไทยยังอดทนอยู่
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ส่วนเริ่มไม่ค่อยอดทนก็มี 19% นะครับหมดความอดทนแล้ว24รวมแล้วก็44ก็ถือว่าคนไม่อดทนเยอะนะเกือบครึ่งนะ
โอ้
อืมอืม
อ่า
ลองคิดภาพไปดีนะ52 ล้าน4 52ล้านคนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะอายุ18ขึ้นไปที่ผมเก็บข้อมูลเนี่ย 44% น่ะ นะ20เท่าไหร่ล่ะประมาณ23ล้านได้มั้ง
ครับ
อืม
เริ่มไม่อดทนแล้วอ่ะ
อืมกลุ่มไหนที่ไม่อดทนแล้วเยอะที่สุดเนี่ย
นะครับ ไม่อดทนเยอะๆเลยนะแน่นอนครับคนใต้
อืม
แล้วก็
อืม ครับ
คนใต้แล้วก็กลุ่มคนรุ่นผมเนี่ย46ถึง59เนี่ย นะครับแล้วก็กลุ่มของกลุ่มพวก
อืม
ผู้ใช้แรงงาน
อืม
จะอยู่ในกลุ่มนี้เยอะนะครับนอกนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่มอดทนนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวว่าคนไทยแสดงความไม่อดทนสูงทีเดียวนะถึงเกือบครึ่งเนี่ย
อืม ก็ส่วนใหญ่ถ้าฟังดูแล้วก็จะเป็นคนที่อาจจะมีหัวเชิงอนุรักษ์นิยมแล้วก็ชาตินิยมอยู่อืม
นะครับ ใช่ใช่นะครับแล้วก็เขาอาจจะแบบต้องการที่จะให้ทุกอย่างคือกลุ่มรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่า นึกออกไหม แก่ก็ยังไม่แก่ไอ้หนุ่มก็ไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
เข้าใจไหมครับมันจะกลุ่มที่แบบคือต้องการอะไรให้มันแบบจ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 บก่อนที่ฉันจะเกษียณอะไร
อืม
ครับ
ประมาณนั้นน่ะ นะครับนะ
อืม
ถัดมาครับก็ถามว่า กังวลอะไรบ้างในสถานการณ์แบบนี้กังวลอะไรบ้าง นะครับนะก็สูงสุดเลยเนาะก็จะกังวลเรื่อง ความขัดแย้งเนี่ยจะยืดเยื้อยาวนานไม่จบ นะครับอันนี้ผมว่าใครของเรากังวลเยอะมากเลยนะครับนะถึง
อืม
44% ลองมาใกล้ๆกัน 40% ก็กังวลเรื่องสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนตามแนวชายแดน นะครับจากนั้นก็
อืม
31% ก็กังวลเรื่องสภาพความเป็นอยู่เจ้าหน้าที่รัฐอาสาสมัครทหารตำรวจตามแนวชายแดนอันนี้ก็คือคนไทยเรามีจิตเมตตานะผมอ้อมอารีเห็นใจคนอื่น
อืม
ครับ
นะครับเห็นใจผู้ตกยากนะครับนะ
อืม
21% กังวลว่าจะมีการรบกันอีก
อืม
18% นี่ครับ ไม่กังวลอะไรเลยครับอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว นะครับนะ
อืม
แล้วก็อีก 18% เท่ากัน กังวลจะเสียดินแดนนะครับนะ
อืม
14% ก็กังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจตามแนวชายแดน นะครับ 12% กังวลว่าจะถูกแทรกแซงโดยมหาอำนาจ อีก 8% ก็กังวลว่าจะพลาดท่าให้กัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ
อืม
นะครับ 7% ก็กังวลรัฐบาลจะไม่เปิดไฟเขียวให้กองทัพแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่
อืม
อืม
6% ก็กังวลว่ารัฐบาลจะเปิดด่านทั้งที่สถานการณ์ ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติอันนี้คนไม่กังวลเพราะคนคงเชื่อว่าคงปิดด่านยาวแน่ นะครับนะ
อืม
ครับ
5% กังวลความเคลื่อนไหวของพวกนักสิทธิมนุษยชนนักวิชาการจะสร้างความได้เปรียบให้กัมพูชา
อืม
นะครับแล้วก็มีอีก 1% ครับนะกังวลพวกมวลชนกลุ่มต่างๆจะขวางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล
อืม
ก็คือไปยืนเกาะแกะแถวแนวชายแดนก็มี 1% มองแล้วไม่
ฮะ
happy
ฮะ
นะครับก็มีครับเรามีคนกลุ่มนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับนะครับผมก็เคยเจอคนที่บ่น
ครับ
นะครับนะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมฟังนะคนส่วนใหญ่ที่ผมคุยมาด้วยนะเขาก็ happy กับบทบาทของคุณกันแต่จะมี
อืม
อืม
อยู่นิดนึงที่ออกมาบ่น บทบาทของคุณกัน นะมันก็แล้วแต่นานาจิตตังอย่าไปคิดมาก เราไม่สามารถทำให้คนรักได้ทั้งประเทศหรอก
อืม
นะครับนะ
ครับ
อ่ะมาถึงอีกข้อหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูนิดนึงส่วนเอาข้อนี้ก่อนนะครับไอ้ข้อแนวทางการแก้ไขปัญหานะ เนื่องจากว่า
ครับ
มันมีหลายแนวทางแต่ละกลุ่มก็พูดไปคนละมุมกันเลยนะ
อืม
เอาถ้าคนเอาคนภาคกลางนะที่อยู่เขาซึ่งคนภาคกลางเนี่ย เขาจะ โทษทีครับ คนภาคกลางนะครับภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขาจะคล้ายกัน เขากังวลมากเลยคือกังวลเรื่องการขัดแย้งยาวนานเพราะเขาอยู่ในพื้นที่
อืม
อืมครับ
เขาอยู่ในพื้นที่นะครับนั้นเขาก็อยากให้จบไวๆเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ นะครับนะฉะนั้นก็จะเป็นคนภาคกลางภาคอีสานเยอะนิดหนึ่ง นะครับนะส่วนกังวลความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคเหนือคนภาคใต้ต่างๆนะครับนะอ่ะมาถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา
อืม
นะครับ
อ่า
แนวทางการแก้ปัญหาเนี่ย สูงสุดเลย 35% ก็บอกว่า ให้กดดันทางเศรษฐกิจปิดด่านไปเลยแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
อืม
คืองดการนำเข้าส่งออกในทุกกรณี เนี่ยเขาไม่ได้รวมถึงภาคพื้นดินหรือภาคน้ำอย่างเดียวนะพี่โก้
อืมอืม
คุณสุพันธ์
อากาศด้วยเหรออาจารย์
เข้าหมายถึงภาคอากาศด้วย
อ๋อเหรอ
อืม
แต่รู้สึกเรายังไม่ปิดกันภาคอากาศนะครับภาคอากาศเรายังบินกันได้อยู่เลย
ครับ
นะครับ 35% ก็บอกถ้าอยากจะทำจริงๆก็ทำให้มันเบ็ดเสร็จ ปิดมันทั้งหมดเลย นะครับนะ
ปิดหมดเลยเลิกติดต่อกันโดยสิ้นเชิง
ก็ไม่ภาคอากาศก็ไม่ต้องส่งของข้ามแดนกันทางอากาศด้วยนะครับทุกวันนี้ผมว่ามันก็ยังมีส่งของข้ามแดนทางอากาศกันอยู่
อืมอืมอืม
นะครับนะ
ทางทะเลก็ยังมีทางทะเล
ทางทะเลก็ยังมี นะ ผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่โก้เดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อจากเรื่องนี้ พี่โก้อ่านข่าวไอ้ที่มันกัมพูชามันไปปล้นร้านทองที่สมุทรปราการมา
อ่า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 
อ่า
เสร็จแล้วมันหนี ไปที่ด่านที่ระหว่างไทยกัมพูชาใช่ไหม
อ่า อืม
เฮ้ยเขาปิดด่านอยู่อ่ะแล้วมันจะหนีไปที่ด่านทำไมอ่ะ
มันก็กลับไปมุดช่องทางธรรมชาติมั้ง
ตกลงด่านเปิดหรือปิดเนี่ย รอ งงมากเลยพอเห็นข่าวบอกว่าไปจับตัวได้แถวด่านอ้าวมันจะข้ามด่านได้ไงวะในเมื่อด่านเขาปิดอยู่
ก็ด่านประเทศไทยอาจารย์มันมีช่องทางธรรมชาติ
อาจารย์
แต่คนนี้ฟัง
นอกจากช่องทางธรรมชาติแล้วมันจะมีช่องทางสุนัขลอดอยู่ด้วยนะอาจารย์นะ ในบริเวณด่านเนี่ยมันจะมีประตูหลังประตูลับของมันอยู่มันมีอยู่เพียงแต่ว่า จะมีการเจาะหรือมีการเปิดเผยกันออกมาจริงจังหรือเปล่ามันจะมีช่องทางที่จะต้อง เขาเรียกว่า นำพากันได้อยู่นะอาจารย์เอาแบบนี้แล้วกัน
ผมว่าก็ได้ยังมีอยู่นะแต่ว่าก็
ครับ
มันถึงยังมีลัดลอดอยู่เป็นระยะระยะนะครับนะ
อืม
ถัดมาครับ 33% ครับ ทำอย่างไรก็ได้แต่ต้องไม่เสียดินแดนและไม่เสียเปรียบให้กัมพูชาทำอย่างไรก็ได้นะครับหมายความอย่างไรลบก็ได้นะครับข้อนี้
อืม
ปิดด่านก็ได้กดดันในเวที
อืม
อืม
นานาชาติก็ได้ นะครับเอาลำโพงคุณกันไปเปิด24ชั่วโมงก็ได้ครับยังไงก็ได้
อืม อืม อืม
คืออะไรก็ได้อะต้องไม่เสียเปรียบและไม่เสียดินแดน
อืม
ข้อนี้สำคัญมากเลยคือเปิดรูมเลยให้ฝ่ายรัฐอยากทำอะไรก็ทำ
คือไฟเขียวหมดทุกประการ
ไฟเขียวหมดทุกข้อเลยนะครับนะ
อืม
อ่ะ 24% เปิดเจรจาทางการทูตอย่างจริงจังอันนี้ก็ยังมีคนพูดเรื่องนี้อยู่นะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้โพลเนี้ยผมเคยทำมาเมื่อก่อนนู้นนะเมื่อประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสิงหานะคนส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องนี้เป็นซะส่วนใหญ่เรื่องเจรจาทางการทูตแต่ตอนนี้ลดลงเยอะแล้วเพราะคนรู้ว่าเจรจาไปก็เท่านั้นกับกัมพูชา นะครับ
อืม
22% ครับรัฐบาลต้องเปิดไฟเขียวอย่างเต็มที่ให้กองทัพแก้ไขปัญหา
อืม
ตรงนี้ 22% เนี้ยนะครับหมายความไงหมายความบอกว่า เปิดไฟเขียวเลยให้รัฐบาลให้กองทัพแก้ไขปัญหาไม่ว่ากองทัพจะทำอะไรรัฐบาลต้องอยู่เฉยๆกองทัพอยากรบก็ปล่อยรบกองทัพอยากจะอะไรนะตรวจระเบิดก็ให้ปล่อยกองทัพไปตรวจระเบิดอยากไปเอาอะไรไปตั้งกำแพงก็ให้กองทัพทำอย่าไปยุ่งกับเขา
อืม
นะครับนะ ถัดมาครับ
ครับ
นะ 21% นะครับก็คือว่าให้รัฐบาลดูแลเยียวยาประชาชนภาคธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอันเนี้ย เขาไม่ได้พูดถึงประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเดียวนะครับแต่เขาหมายถึงภาคธุรกิจด้วยที่รับผลกระทบ
อืม
ครับ
ทำอะไรอย่างจะดูแลเขาได้นะครับนะ อันนี้ hardcore ครับ 20% ครับลบเลยไม่ต้องคิดมาก
อืม
ลบจนกว่าจะชนะ
คือ อันนี้คือสีไม่ทนแล้วล่ะลุย
ลุยเลยอันนี้ลุยเลยคืออันเนี้ยนะจริงๆมันก็สอดอันนี้ก็อาจจะบางคนอันเนี้ยนะครับมันก็ใกล้เคียงกับคนที่บอกทำอย่างไรก็ได้ไม่ต้องเสียดินแดนก็เกี่ยวพันกับเรื่องของว่าเปิดไฟเขียวให้กองทัพทำอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าแยกมาเฉพาะกลุ่มนี้มันมีอยู่ 20% คือลบเลย
อืม
พี่โก้ 20% จากคน52ล้านคนนี่คือ1ใน 5นะครับ
อืม
1ใน 5ของคน52ล้านคนมีคนประมาณ10ล้านเนี่ย
อืม
มีคนประมาณ12ล้านเนี่ย โทษทีไม่ถึงมัน10ล้านกว่ามีคนประมาณ10ล้านคนน่ะ บอกให้ลบแล้วอ่ะ
ครับโอ้
อืม
เยอะนะครับเยอะนะครับไม่น้อยทีเดียวนะครับ 11% ก็บอกว่าอยากให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงนะครับ 9% ก็ฟ้องร้องประณามกัมพูชานะครับผ่านเวทีนานาชาติ นะครับอีก 9% ทำยังไงก็ได้แต่อย่ามีสู้รบ อันนี้คือกลุ่มคนพวกรักสันติไม่อยากมีสู้รบ
อืม
นะครับมี 9% นะครับ 6% ก็บอกให้ประเทศที่3เป็นตัวกลางเจรจานะครับนะอีก 2% ก็ให้แทรกแซงการเมืองในประเทศกัมพูชาล้มอำนาจฮุนเซนเลยหมดเรื่องหมดราว ก็คืออันนี้อาจจะไปมองอเมริกามากไปหน่อยอเมริกาชอบทำวิธีนี้
ครับ
ฮะ
นะครับ 1% ก็บอกว่าใช้กลไกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตามข้อเรียกร้องของกัมพูชานะครับอีก 1% ก็บอกเปิดด่านเถอะ นะครับนะอีก 2% ก็บอกไม่สนใจโลกจะแตกไงก็ช่างก็ไม่เกี่ยวกับผม
<laughs>
นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูคนในพื้นที่นิดหนึ่งคนในพื้นที่เขาคิดอะไรอยู่ นะครับ ถ้าเราจริงๆมันก็มีผลนะของจังหวัดตามแนวชายแดนนะครับแต่เอาเป็นภาคเลยแล้วกันนะครับ
อืม
คนภาคกลาง เน้นให้ปิดด่าน
อืม
คนภาคอีสาน เน้นว่าอย่างไรก็ได้แต่ต้องไม่เสียดินแดนและไม่เสียเปรียบ
อืม
ส่วนคนกทมครับเป็นโลกสวยจริงๆครับพี่โก้ ยังคงเน้นการ
อืม
อืม
เจรจาต่อรองอยู่ครับ
อืม
ครับ
นะ คนใต้ เน้นการเปิดไฟเขียวให้กองทัพทำ อย่างเต็มที่
อืม
นะครับอันนี้ก็แปลกดีแต่คนแต่ละภาคก็คิดกัน คนละรูปแบบ
แล้ววัยรุ่นล่ะวัยรุ่นส่วนใหญ่
วัยรุ่นครับวัยรุ่นอ๋อวัยรุ่นใจดีวัยรุ่นไทยเป็นคนใจดีเนาะ เน้นการเยียวยาดูแลผู้ได้รับผลกระทบครับ
อื
อืม
ม
นะครับนะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะอันนี้ก็คือที่ออกมาผล ข้อสรุปก็คือว่าก็คือคนไทยเนี่ย นะครับก็ ยังมีความอดทนอยู่นะแต่ว่ามันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็
ครับ
อยากให้รัฐเนี่ยทำอะไรอย่างเต็มที่สักทีนะครับให้มันเห็นภาพนิดนึง นะครับแล้วก็ อะไรบทบาททั้งหลายคนก็ยังคงพึงพอใจกองทัพสูงอยู่นะครับแล้วก็กระทรวงเทศก็ดีขึ้นเยอะมาก รัฐบาลต้องพลิกตัวให้มากกว่านี้อีกนิดนึงครับผม
ครับ
อืมแต่วันนี้เขาก็จะมีประชุมซุปเปอร์บอร์ดกันนี่อาจารย์ใช่ไหม อ่า
ครับ ก็เห็นเขาบอกจะมีก็พรุ่งนี้ก็จะมีประชุมใน GBCJ ไอ JB GBC ใช่พรุ่ง G หรือ J ไม่รู้พรุ่งนี้
ไอประชุม JBC เนี่ยก็ผมก็งงๆนะทางภาคประชาชนเขาบอกอย่าประชุมนะอย่าประชุมเพราะประชุมแล้วเดี๋ยวจะทำให้เสียสิทธิ์ในการยกเลิก
หรือ RBC
MOU อะไรนู่นน่ะนะฮะ แต่ว่าเอาถ้าไม่ประชุมมันก็คาราคาซังกันอยู่อย่างนี้เรา
อืม ครับ
จะเอาไงดี
อืม
เขาคงประชุมมั้งประชุมแต่ก็ไม่มีข้อยุติ
อืม
ก็คือกัมพูชาเสนออะไรมาก็เราก็เสนอเหมือนเดิมในสี่ข้อหลักอ่ะใช่ไหมสี่ข้อหลักถ้า
อืม
อ่า
คุณรับได้เราค่อยว่ากัน
อืม
คือประชุมเป็นพิธีหลักการก็ไม่ต้องคุยอะไรกันมากเพราะว่าข้อเสนอของแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับอยู่แล้ว
นะครับนะเดี๋ยวก็ต้อง ใช่ครับนะครับนะผมว่านะคือเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆหรอกมันจะอีลุงตุงนังกันไปเรื่อยระยะยาวเลยนะแล้วด่านรับรองว่าปิดกันยาวเหยียดเลยอ่ะสิ่งที่ผมพูดมาตั้งนานแล้วพี่โก้ก็จำได้เราคุยเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วว่า
อืม อืม
รัฐบาลควรหาแนวทางในการเยียวยาคนชายแดนอย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรมได้แล้วเพราะว่าเชื่อว่าสถานการณ์มันยาวนานเป็นปีๆแน่
อ่า
อืม อืม
อืม
ก็ดูเหมือนทางคุณพี่แต้มกำลังดูอยู่ฮะ
นะ
พี่แต้มก็ส่งพาณิชย์เนี่ยแกกำลังหาช่องทางอยู่ว่าจะช่วยคนค้าขายชายแดนอีท่าไหนอย่างไรอยู่เหมือนกันก็เห็นบอกเดี๋ยวจะมีจัดงานอะไรช่วยอยู่เหมือนกันนะฮะอืม
ก็หวังว่าคงงบคงพอนะไม่ใช่ครอบครัวละ 5,000 นะมันน้อยไปอ่ะนะ